โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Off Warrior กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็จะทำการเล่นฮีโร่ไม่ใหม่แล้วนะครับผมเป็นฮีโร่ Bijan นั่นเองหรือ Bijan นะครับผมนะอ่านได้2เสียงเนาะ ก็นะครับผมเนาะก็ทำการเล่นตัวนี้นะครับผมพร้อมกับการเล่น jungle นั่นเองนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวละครนี้มันไม่ auto ban แล้วก็พร้อมกับว่าเวลาเล่นป่า jungle เนี่ยมันจะชอบแบบปวดซะเหลือเกินนะครับผมเวลาปาร์ต8 ulti นั่นเองนะครับ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะทำการฟาร์มก่อนแล้วกันนะซึ่งผมจะทำการออกตามสถานการณ์เกมแล้วก็รอบนี้น่าจะออกเป็น Leviathan นะครับผมเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ถึกทนแล้วก็มี damage แรงนะครับผมกลัวว่าจะตายไปเสียก่อนนะครับนะครับผมนี่คือ skill 2ผม skill 2ไปหวดไปหวดมานะครับผมกดตลบ3ครั้งนะครับผมเนาะสร้าง damage นั่นเองนะครับผมส่วน passive เนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบว่าตีครั้งต่อไปในได้เวลาที่กำหนดเราจะมีการ heal เลือดนั่นเองส่วน skill 1ก็พุ่งเข้าไปหาติด stun นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bijan ซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับผมเนาะแล้วอุ้ยติดกำแพงเว้ยนะครับผมไม่เป็นไร ก็เป็นตัวนี้เล่นง่ายนะครับผมแล้วก็เป็นแบบว่าสบายๆแล้วตอนนี้เจอลิงจังหวะนี้ผมโอ้ stun พุ่งเข้าไปในนี้เก็บ kill เรียบร้อยโอ้ผม first blood ไปก็ผมโอ้โหได้ blue buff เลยครับยูเอหวานเจี๊ยบเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมเนาะมาเดี๋ยวฟาร์มจนถึงเวล4เลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ ซึ่งหน้าคลิปล่าสุดเนี่ยของตัวละครที่ผมรีวิวไปนะครับผมเนาะ ก็ทางมีคอมเมนต์หนึ่งนะผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามปรับนะครับผมนะปรับคำพูดที่การพูดเร็วนะครับผมนะต้องขอประกาศขออภัยด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับผมสร้างสีสันบันเทิงนะซึ่งผมก็เป็นสไตล์ที่การพูดเร็วอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมปาดไปจังหวะนี้ ulti เข้าไปหาเร็วมาจังหวะนี้แล้วพุ่งเข้าไปครับผมแล้วโดน stun ไป flicker โยจังหวะนี้แทงจุ้งแทงแล้วผมจอนฟอเรนติโนปาดออกไม้ไปแต่ว่ามันรอดหนีออกไปได้ครับผมโอ้โหมารอ ulti 26วิครับผมแต่ข้างล่างครับผมทาง3ตัว3นอเจออิกกี้แต่ตอนนี้โดนดึง flicker โยจังหวะนี้แต่ว่า ulti ของโจ๊กเกอร์มันไม่มีแปะ ulti ครับผมตอนนี้ผมขอทำการตีมังกรก่อนละกันเนาะ จะพยายามนะผมเนาะพยายามไม่พูดเร็วแล้วก็ พยายามไม่พูดติดขัดนั่นเองนะครับ โอเคผมได้ Abyssal Dragon เป็นที่เรียบร้อยแต่ตอนนี้เจอเวเลสครับผมจังหวะนี้แต่ว่าดึงไปไม่โดนครับผมโอเคไม่เป็นไร มาเหลืออีก อะไรวะ มา ulti พร้อมแล้วจังหวะที่พุ่งเข้าไปข้างบนครับผมจังหวะนี้เจอข้างบน2ตัวลิงกับเดียวมาจังหวะที่ฟาริโนอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ผมทำการพุ่งเข้าไปหาลิงจังหวะนี้แล้วลิงบอกว่าผมไม่มี skill stun แล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเก็บ kill ไปครับผมตาย2ตัวนะครับคุณลิงจังหวะนี้วันนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม แต่ข้างล่างก็ชุลมุนกันอีกแล้วครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยครับผมเพราะว่าตัวละครนี้ก็เน้นที่ฟาร์มให้มัน damage แรงๆแล้วกันเนาะ โอเคผมเป็นตัวละครที่ป่วนนะครับผมยังแบบมันไม่ auto ban อ่ะคือตัวละครนี้มันเล่นเนี้ยได้อยู่แล้วเล่นแต่ว่าจะเล่นใน combo ตัวอะไรนั่นเองนะครับคือจะเล่นแบบโซโล่เดี่ยวไปเลยหรือว่าจะเล่นแบบสาย option ทีมไปเลยครับผมเนาะแต่ข้างบนครับผมดูเหมือนว่าไปทางฟอเรติโนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราฟาร์ม รอ3วินาทีจังหวะนี้ กด ulti รัวๆ <laughs> โอเคครับตีไปตีมาอันอาจจะเฉยช้านะครับผมนะเพราะว่ามันตัวละครที่ตีช้าพอสมควร ซึ่งเป็นข้อเสียของมันแต่ตอนนี้เจออิกกี้ข้างบนก็ผมจะทำการไปหามันสักเล็กน้อยตอนนี้ขอทำการขึ้นละกันจังหวะนี้ใครอยากขึ้นก็มาหาผมได้เลย UA ขึ้นมาไหมขึ้นมาด้วยจังหวะนี้โอ้โหอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบผมเจออิกกี้ก็ผมเข้าไปหาแล้วอยู่หุ้มไม้จังหวะนี้แล้วโดนเรียบร้อยแล้วนนแต่เก็บ kill ไปโอ้โห บอกเลยว่าฝั่ง mage หรือฝั่งตรงข้ามที่ไม่มี flicker หรือไม่มี skill หนีเจอตัว Bijan เข้าไปก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมตายสถานเดียวครับแล้วยิ่งเป็นตัวประมาณมัน damage ไม่ค่อยแรงหรอกมันกลางเกมแต่ตอนนี้เจอลิงจังหวะนี้ผม stun ไปจังหวะนี้แล้วพุ่งเข้าไปหาแล้วผมลิงครึ่งหลอดจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหา UA จังหวะนี้แล้วขอทำการตียื้อไปยื้อมาแล้วผมแล้วก็ทำการเก็บ kill UA ได้แต่ก็ทำการแลกของทางลิงไปแล้วตอนนี้ Eye of Ember ของอิกกี้ครับผมตอนนี้กำลังเคลียร์แล้วได้เว็บได้ red buff เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหมันได้เว้ยแต่ว่าเรา ulti พร้อมเราจังหวะดูแล้วกันเนาะเราเด้งเลือดก่อนสักนิดนึงแล้วกันตีทางของ Dark Slayer โอเค4 นาทีละ แต่ผมก็เลือด low พอสมควรแล้วผมแต่ตอนนี้ผมทำการตี Dark Slayer ให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำการกับจัดการอิกกี้จังหวะนี้ผมเห็นอะไรแวบๆมัน Eye of Ember แล้วน่าจะไม่มี ulti แล้วผมนะแต่ตอนนี้ผมทำการไป เอา buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม มา อุ้ยโดนผลักจังหวะนี้โอ้ยเลี้ยวมาก็ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะเข้าไปได้อยู่ โอเคมาเดี๋ยวหาจังหวะแล้วผมเจอจังหวะเอาเรียวมาตายมันเทียบเรา จะขึ้นเลยแต่ตอนนี้ข้างล่างผมเจอทางเทลแอนนากับวูคองจังหวะนี้เอายูเอขึ้นมาไหมขึ้นไม่ทันไม่เป็นไรขอทำการพุ่งชนของทางลิงจังหวะนี้ผมขอทำการเก็บลิงข้างหลังจังหวะนี้เก็บ kill ultimate ไปตอนนี้ผมจะตี ทางอิกกี้แม่งเอ้ย จับจังหวะโคตรดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ข้างบนก็ชุลมุน offlane กันอยู่ <laughs> ฟาร์มเรื่อยๆเดี๋ยวก็พุ่งไปหามันเองแหละ เพราะตัวละครนี้ก็ไวพอสมควร โอเคครับผมนะเจอเวเลสพอดีตรงข้างล่างน่าจะดันได้อยู่นะ แต่เจอลิงจังหวะนี้อยู่พุ่มไม้ครับผมเจอทางไกลแน่นอนจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาครับผมแต่ผมขอทำการพุ่งเป้าหมายมีไว้พุ่งชนทางเวเลสเลยละกันจังหวะนี้เก็บ kill ที่เรียบร้อยครับผมเนาะสวยงามจริงๆแต่เทลแอนนาครับผมจะมาเคลียร์แต่ว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวได้ผมถอยไว้ก่อนแล้วก็ ulti ไปจังหวะนี้ก็ตอนนี้ก็หวานเจี๊ยบผมแต่แถวนี้เห็นลิงอยู่แถวนี้ไม่มีเอาอยู่ข้างหลังก็ผมเรียบร้อยครับผมโดนลูกหลงไปจังหวะนี้โอ้โห น่าจะกลับบ้านลิงเอ้ย นะครับ โอเคน่าจะได้เลนล่างอีกสักป้อมหนึ่งครับผมจังหวะนี้ขอทำการตีหน่อยละกันได้แน่นอนจังหวะนี้แล้วข้างบนศึกแห่ง offlane ก็ผมฟอร์เรนโนกับเรียวมะนั่นนี้โอ้โหเดินทางของเทลอันนาเรียบร้อยผมเก็บ kill ไปทางของอิกกี้ก็ผมผลักทางของโจ๊กเกอร์ไปแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เวเลสก็ผมเข้ามาหาต่อจังหวะเวนอนสวยๆก็ผมแต่ผมทำการยื้อให้ไม่ให้โจ๊กเกอร์ โดน kill ครับผมตอนนี้ปาดอกปาตอร์ปิโดเข้าไปแล้วนี่ขอทำการดูดทางเวเลสจังหวะนี้ขอทำการ stun เก็บเวเลสอยู่ที่เรียบร้อยและลิงมาหาโดดเดียวได้ก็เกิดใหม่ทั้งทีครับผมแล้วตอนนี้ผมพุ่งเข้าไปหาเขาแต่ว่ามันตายครับผมไอ้กี้โดน stun ไปแต่ว่ามาออฟฟอสอย่างนี้ดึงไปแต่วันนี้โอ้โหนี่มันโซ่แห่งไซโค้ง อะไรวะเนี่ยตะกี้นี้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผมตีเลนล่างแล้วผมน่าจะได้แน่นอนผมจังหวะนี้เจอเทลผมทางนี้เคลียร์ creep แต่ว่า creep มันหมดพอดีเดี๋ยวมาแทงจ้งแทงดึงเข้าไปก็ไม่โดนตี stun ของทางเทลนาผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ข้างล่างโจ๊กเกอร์ผมตอนนี้เขากำลังเคลียร์ป้อมได้ร้อยผมแต่ทางลิงจังหวะนี้ผมอยู่พุ่มไม้ของทางการพุ่งเป้าหมายแม่คุณชนนะผมอยู่ข้างไหนอยู่ข้างทางนี้ข้างผมโดน stun ไปเรียบร้อยผมเก็บ kill ultimate ไปโอ้โหแหมจะตายชนละมุนกันดีนี่มันรอดแต่ว่าสุดท้ายก็ตายอยู่ดีโอ้ผมนั้นได้ buff ฟ้าฟรีสปอร์ตแน่นอนครับผมจังหวะนี้ โอ้โห ชุลมุนจริงๆแต่ข้างบนนะผมมันศึกแห่ง offlane มันนานเหลือเกินเลยเนี่ยเดี๋ยวรอ5 วินาทีแล้วก็เดี๋ยวพุ่งเข้าไปหาแล้วกัน ข้างล่างก็ได้เล่นล่างป้อมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่รอจังหวะสวยๆครับผมจังหวะนี้ แต่เอา Dark Slayer กันนะครับผมโอเคนาทีที่7:20นะครับผมได้ทั้ง2 buff เลยโอเคตีไปทางนู้นก็ตีทางผมก็ตีนะครับผมเนาะ โอเคน่าจะได้2 object ครับผม ได้2 object ปุ๊บเดี๋ยวจะน่าเอาเลนบนเลยโอ้ยโดน stun 2รอบเลยเว้ยโอเคไม่เป็นไรก็ผมตอนนี้พุ่งเข้าไปหาทางเลียวมาจังหวะนี้วัดแปดวัดแปดเข้าไปหาจังหวะนี้พุ่งเข้าไปแล้วได้ป้อมจังหวะนี้พุ่งเข้าไปจังหวะนี้แล้วตอนนี้โอ้โหมันถึกทนเหลือเกินไอเลียวมามันออกของอะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะมันออกของถึกเหรอผมตีไม่เข้ามันเลยน่าจะใช่แหละผมว่าแต่ตอนนี้ได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยผมตอนนี้ตามไปมาโอเคได้ถือว่าพอสมควรแต่ตอนนี้ข้างบนนะผมนะโอ้โห ก็เกือบจะได้ครับผม แสดงว่ามันออกของถึกนั่นกูว่าแล้วเมนออฟเพนกับไกอาร์ไม่ออกของ damage แต่กูพุ่งเข้าไปไม่น่าจะเป็นแทงไม่เข้า นี่แหละครับผมเนาะเจอตัวละครที่มันออกนอกไอออกของที่แบบถึกๆเนี่ยผมตีไม่เข้าเลยครับ Bijan นี่คือข้อเสียของผมเนาะเปล่าหรอกเดี๋ยวผมยังไม่ได้ออกจากเกาะเลย นะครับไม่เป็นไร มา โอเคเลนบนก็เดี๋ยวรอให้มันรอซื้อแต่ตอนนี้เลนกลางก็ผมเวทต่อยมาจังหวะนี้เวเลสก็ผมจะมาทำการ เคลียร์คิวผมแต่ตอนนี้ผมค่อนข้างพุ่งเข้าไปหาทางของอีกเกจังหวะนี้โอ้โหอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบก็ผมแล้วลิงเข้าไปข้างหลังแล้วผมทำไมไปลงเทลแอนนาแล้วตอนนี้ผมไปลงข้างหลังของลิงก่อนละกันเนาะดูคนเดียวเดียวได้แล้วโจ๊กเกอร์ฟิกเกอร์โยจังหวะนี้ผมเข้าไปหาตอร์ปิโดใส่ก็ผมก็เลยครึ่งหลอดจังหวะนี้ขอทำการพุ่งเข้าไปหาสหายหน่อยของลิงบูคองแต่ตอนนี้โจ๊กเกอร์บอกว่าโอเค ในเมื่อมันยอมตายก็ยอมตายแล้ว <laughs> ตายไปเรียบร้อยผมนะยอมฆ่าตัวตายไปตอนนี้เจอเวเลสผมเวนอนจังหวะนี้ดูสวยงามมากก็ผมแล้วขอทำการเก็บ kill เวเลสไปก็ผมเก็บ kill เรียบร้อยนะครับ20-8เจอเรียวมาอีกนิดนะเรียวมามึงเดี๋ยวก่อน นี่เอาเจอเรียวมาโอ้โหดู damage ดูผมตี damage แต่เจอก็เก็บ ulti เรียบร้อยผมเก็บ ultimate ของเทวนาไปแล้วเลนล่างเอ้เลนกลางก็ผมเรียบร้อยก็ผมเราจังหวะนี้แล้วทางของเรียวมาโอ้โหรู้สึกว่าถึกทนเหลือเกินรอจังหวะสวยๆก็ผมแต่ตอนนี้ผมเข้าไปไม่ได้เขา creep ยังไม่เข้าตอนนี้โดนทุ่งจ้วงแทงจนแทง damage ก็เบาจริงๆแต่มันถึกเหลือเกิน เลนบนก็น่ากำลังจะดันอยู่กับผมจังหวะนี้เราขอทำการเอา red buff หน่อยละกันเนาะ โอเคตีไปครับผม โอเค มา เลนบน หลอกแล้วนะโอเคลิงก็ครึ่งหลอดจังหวะนี้ไอออฟเมมเบอร์โดนใส่ UA แต่ก็ยังไม่ตายแต่คลิปเว็บมาพอดีดึงจังหวะนี้ใส่อีกกี้อีกแล้วผมไม่แปะ ulti ใส่ก็ผมออนสลอดไปแล้วตอนนี้เวเลสผมเวนอมใส่จังหวะนี้ผมเลี้ยวมาเข้ามาทางหนังครับผมจ้วงแทงจ้วงแทงก็ผมแล้วตอนนี้เวเลสมาพุ่งเข้าไปแล้วดึงของทางเทลแอนนาไปตอนนี้ผมต้องการไปพุ่งของทางลิงแล้วกันแต่ลิงอยู่ไหนวะเอ้ามัน flicker มันได้ flicker มัน moonwalk อยู่แล้วตอนนี้ผมทำการหมุนไปหมุนมาแต่ว่าโดนชนนะผมแต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งผมน่าจะเสียเปรียบผมต้องหนีไฟเสียก่อน โอ้โห โอเค ตี buff ช้าหน่อยแล้วกัน โอเคนั่นแหละออกดาบแดงชิ้นต่อไปครับผมเนาะตอนนี้ออกเป็น spear กับ Oni Arm ชิ้น damage จอเกาะแล้วครับผมเนาะ โอเคอุ้ยสวยงามครับผมเนาะยูเอครับผมเก็บ kill ของทางบูคอนไปที่เรียบร้อยแล้วเจอเวเลสไปแต่ว่าเวเลสไปเคลียร์ creep ข้างล่างอยู่แต่ทางนี้ทางผมก็ขอตี Dark Slayer เก็บ object หน่อยละกันสักชิ้นหนึ่งละกันเนาะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงกลางน่าจะเคลียร์ creep จะใส่ทาง UA อยู่แต่ตอนนี้เจอ2คนนะผม ตอนนี้ขอตีก่อนนะกันนะสักครู่สักครู่ขอตีสักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่งตีมันตีเบาครับ <laughs> ต้องเข้าใจนะไม่มีใครมาช่วยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเคลียร์ creep บนแล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวรอก่อนนะครับชิ้นแดงชิ้นโพแดงผมเนี่ย ชิ้นดาบแดงผมเนี่ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแต่ตอนนี้แก๊กดูดทางของอิกกี้จังหวะนี้ผมแล้วแปะ ulti ใส่เรียบร้อยผมในนี้นี่แบบเห็นเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทางเลียวม้าผมจ้าเอ๋ผมวัยรุ่นจังหวะนี้ผมข้ามไป แวนฟาส8ซับผมแต่โอ้ยโดนชนกำแพงจะไปหาเทลหน่อยแต่ตอนนี้เทลครับผมชีฟรีอีสปอร์ตจังหวะนี้ผมจะเจอเวเลสผมเวเลสอยู่ข้างหลังผมแล้วโดนดึงผมทางของแกและครั้งของกดเวเลสของทางกดสกินซิสไปแล้วกดทำให้ของพุ่งเข้าไปหาผมแล้วเก็บ kill ได้ไหมยังไม่ได้ดูเอลเด้งจังหวะนี้ก็เก็บ kill แน่นอนผม shutdown ไปครับผมจังหวะนี้แล้วเทลมาจังหวะนี้ดึงเข้าไปไม่โดนแล้วผมเนาะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มี ulti แล้วจังหวะนี้พร้อมแล้วเป้าหมายไม่พุ่งชนแล้วจังหวะนี้ แต่เอาเลนกลางแล้วกันโอเค แต่เจอเลียวมาอยู่ข้างบนจังหวะนี้ เจอฟอเรนติโนศึกแห่ง offlane นั้นผมขอทำการพุ่งเข้าไปหาอะไรกันใครจะมาหาผมก็มาบอกได้นะโอเคแก๊กมาจังหวะนี้เราพุ่งเข้าไปโอ้โหโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมแล้วดึงจังหวะนี้แล้วดูดเข้าไปมันไม่มีนะสถานะแล้วก็ตีไปตีโอ้โหมึงก็ถึกเกินเหลือเกินมึงก็ถึกเหลือเกินมึงก็ถึกเหลือเกินโอ้โห แม่งเอ้ยออกของถึกแม่งโอ้โหตีไม่เข้าเลย แม่งยื้อเกมมันได้10 วินาทีอ่ะ เดี๋ยวรอ5 วินาทีตอนนี้ลิงก็ผมอยู่ชุลมุนแล้วผมดึงไม่โดนจังหวะนี้ปาดอกไม้ใส่ครับฟอริโนตอนนี้นำไปลามาผมแล้วพุ่งเข้าไปหาแล้วผมแล้วลิงตอนนี้เลือดลงมากแล้วพุ่งเข้าไปหามันตายไปเสียก่อนแต่ก็ได้ assist ไปครับผมโอเคได้เลย buff ฟรีพอดี โอเค รอกลับเดี๋ยวรอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะเลือด low ละ ไม่ดีเราไปเอา buff ฟ้าดีกว่า มี passive เด้งพอดี passive ก็เด้งเลือดทุกๆ300หน่วยผมก็ถือว่า ยังพอยืดยื้อพอใช้ได้นะครับผมเป็น passive ที่โอเคโอเคใช้ได้นะตีขั้นต่อไปก็เมื่อ skill มันพร้อมของ passive พร้อมแล้วก็จะตีเด้งเลือดทันทีโอเคเดี๋ยวทำการเอามังกรก่อนแล้วกันเนาะ แต่ก็เราก็กดดันนะครับผมฝั่งเรานะ เหนียวมาไปคีอ้าวอีกกี้เก็บคิวโจ๊กเกอร์แล้วเก็บแก๊กเป็นที่เรียบร้อยขอถอยหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมตีมังกรช่วยเอา object สักชิ้นหนึ่งแต่ว่ามันเอ้ยไม่น่าเข้าไปเลย โอเคดาบแดงพร้อมแล้วผม แต่เพื่อนยังไม่พร้อม ผมก็ไม่พร้อมเช่นกันเพราะเลือด low เหลือเกินครึ่งหลอดเนี่ยเจออิกกี้น่าจะไม่ไหวเหมือนกันแต่ตอนนี้ทางฟอร์เรนข้างบนก็เจอเรียวมาจากทางวูคอนจังหวะนี้วูคอนก็ทุบไปทุบมาครับผมแล้วฟอร์เรนโนยื้อไปครับผมจังหวะนี้แล้วทางอิกกี้ไปเสริมทัพครับผม3 รุม 1ไม่ถือว่าลุมครับผมลำเรามาลำวงผมไปช่วยหน่อยแล้วกันจะเจอเฮนเทลอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล่ลมพัดลมให้ลอยมาไกลเรียบร้อยครับผมโอ้โห ultimate ไป แต่ก็แลกกับการฟอร์เรนติโนไปครับผมจังหวะนี้ไม่มีใครคอยป้องกัน ของเทวนาเลย นาทีที่13ผมจะนาทีที่14แล้วจะเจอเวเล่ครับผม เวเล่ออกซอยไออเมรินอตชอยนะ ดอกวืด <laughs> แต่เจอลิงจังหวะนี้อาจารย์เอพุ่งเข้าไปหาและเก็บคิวแน่นอนผมมาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้อง <coughs> แต่ตอนนี้เอาโหมี flicker ตอนนี้ก็แปะ ulti ใส่อิกกี้เรียบร้อยผมแต่ตอนนี้ ulti อีก13วินาทีแล้วเจอทางเวเลส จะดึงไม่ดึงครับผมไม่เป็นไรแต่ก็กดดันได้พอสมควรอยู่ตอนนี้เหลือ6วินาทีสำหรับการขึ้นรถครับผมนะใครจะขึ้นรถมากับผมบอกได้นะครับผมจังหวะนี้ โอเค รอจังหวะแต่กี้นี่เลยเดี๋ยวดักพุ่มรอเลยกันเพราะตีนี้ตีโหแรงพอสมควรนั้นเจอดาบแดงเข้าไปบอกแล้วชิ้นนี้บอกแล้วน่าเกลียด น่าเกลียดมาก แต่เจอเวเลสครับผมตอนนี้ครับผมโดนดึงในโดนมาแล้วผมทำการดูครับผมโดนล้างสถานะจังหวะนี้ถ้าแปนตีใส่ครับผมแต่ตอนนี้ผมกด ulti เข้าไปแล้วโดนดึงครับผมจังหวะนี้รถเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ของทางเวเลสไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อยจุง เรียมาบอกเมื่อยจึง โหออกของซะขนาดนั้นนะเธอกอดเธอกอดทนเลย มาเวเลนกลางยังไม่มาแต่เราเลนล่างก่อนแล้วกันจังหวะนี้ รอจังหวะดึงสวยๆ Eye of Ember ใส่โจ๊กเกอร์ผมโจ๊กเกอร์ก็ครึ่งหลอดจังหวะตอนนี้ดึงก็ให้ทางของอีกทางตัวอะไรว่าน่าเจอทางเทลเอ็นนาแล้วผมแล้วเก็บครั้งเดียวมาแน่นอนจังหวะนี้เก็บ kill ไปแล้วตอนนี้ผมทางผมก็เลือด low ต้องถอยออกไปก่อนแล้ว Eye of Ember โอ้โหดึงเกือบโดนแต่ตอนนี้ดึงอิกกี้ใส่แล้วผมแล้วตอนนี้อิกกี้ก็เลือด low เช่นกันครับผมทางผมก็เดี๋ยวขอทำการตี passive เด้งก่อนแล้วกันตอนนี้แล้วลิงเข้ามาหาเคคลิปตรงกลางแต่ป้อมกลางแตกไปเสียก่อนแล้วแล้วตอนนี้พุ่งเข้าไปหาลิงแล้วผมแล้วโดนดื้อจังหวะนี้พุ่งเข้าไปฮะเก็บ kill ครับผมจังหวะนี้แล้วอิกกี้ก็บอกเลือดโตเลือดเลือดผมเต็มแล้วจังหวะนี้เคลียร์ creep หน่อยแล้วกันแต่ตอนนี้ผมกำลังตีหน่อยแล้วกันแต่โอ้ยเดี๋ยวเลือดไม่โดนต้องดึงเข้าไปจังหวะนี้เก็บ kill แน่นอนก็เรียบร้อยครับผมสวยงามครับผมแล้วทางของเวเลสเข้ามาเวนอนใส่ผมแล้วโหเก็บ kill ผมแทนแล้วกันนะแต่ตอนนี้ creep เอา creep ไม่มีครับผมแต่ว่าเลนบนเลนกลางเลนล่างมากันแล้วชุลมุนแล้วตอนนี้ดูสั่งของเวเลสไม่มีคีนซินครับผมแล้วลำละมาลำวงของทางฟอร์เรนติโน่ครับผมเก็บ kill ของทางเวเลสแน่นอนเรียบร้อยครับผมและ creep มาพอดีครับผมนะดูเหมือนว่าเหลือ 3,300 หน่วยและทางเทลอันนาเกิดไปใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางผมก็เกิดไปเป็นที่เช่นกันรอก่อนแล้วกันนะเรียวมาครับผมตอนนี้เคลียร์ creep สุดชุลมุนครับผมแล้ว flicker โยใส่ทางยูเอแล้วดึงของทางแกก็ผมจะไปดูทางของทางเอลอันนาเรียบร้อยเก็บ kill เรียบร้อยแล้วทางของฟอร์เรโนลำไปลำมาใส่เรียวมาครับผมเรียวมาก็ถึกทนเหลือเกินแล้วตอนนี้ตีไปตีมาครับผมนะ creep ไม่เข้าครับจังหวะนี้ flicker โยกหนีไปจังหวะนี้แล้วดึงเข้าไปหาแล้วเก็บ kill ของทางเอ็กซ์ไของฟอร์เรติโนโอ้โห แต่ดิงมาเคลียร์ creep จังหวะนี้รู้สึกว่าได้ดี400หน่วยจะได้หรือไม่เรียบร้อยครับผมเนาะสวยงามครับผมนั่นคือการเล่น Bijan ครับผม jungle นะครับเล่นออก Leviathan แล้วออกพร้อมออกดาบแดงสุดน่าเกลียดนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเนาะก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมของการรีวิว Bijan jungle นะผมต้องขอตัวกันไปก็ใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ดีมือดีแจ้งเตือนไว้ครับคลิปใหม่กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวกันไปก่อนครับ see you next time bye bye ครับผมเนาะ จะเป็นตัวละครอะไรหรือ skin อะไรก็ไปตามคลิปถัดไปได้เลยนะครับ